สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถ FORD FIESTA นะครับ เป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า โฉมแรกนะครับ เข้ามาติดตั้งนะครับ Smart Gauge OBD นะครับ รุ่น TS ZERO นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดขณะนี้นะครับ เพื่อใช้ดูค่าอุณหภูมิต่างๆของรถนะครับ ให้ละเอียดขึ้นกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นรถคุณลูกค้านะครับ เป็น FORD FIESTA นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ก็สามารถที่จะดูค่าต่างๆของรถได้ครบนะครับ เลือกใช้งานเป็นเกจรุ่น TS ZERO ตัวนี้นะครับ สวยๆหล่อๆเลยนะครับ ตัวนี้ปลั๊กเสียบนะครับของ OBD นะครับ ก็จะเป็นแบบตรงรุ่นนะครับของ FORD FIESTA นะครับ จะอยู่นะครับบริเวณตรง ที่เก็บของสัมภาระตรงนี้นะครับ เราก็เปิดออกมานะครับเปิดออกมาก็จะมีปลั๊ก OBD นะครับ อยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับก็แค่เอาปลั๊กของอุปกรณ์เสียบเข้าไปนะครับ ตามรูปนะครับ แล้วก็เก็บสายนะครับ ขึ้นหาเกจด้านบนได้เลยนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้ก็ยังสามารถติดได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัว FORD FIESTA คันนี้นะครับ ดูค่าของเกจ TS ZERO ตัวนี้ได้อะไรบ้างนะครับ ตัวเกจตัวนี้นะครับจะใช้งาน smooth บ้างนะครับ ไม่หน่วงไม่ delay นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ตัววัดรอบก็คือเข็มตรงนี้นะครับ นะครับ สังเกตนะครับ เนี่ยนะครับ จะวัดรอบจะไม่หน่วงนะครับ อันนี้จะเป็นความเร็วนะครับ ทิศนะครับ บอกทิศที่รถหันหน้าไปนะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบเก้า องศานะครับ จะสังเกตว่าอุณหภูมิหม้อน้ำจะตรงกับของรถเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ของรถตอนนี้เป็นหนึ่งร้อยนะครับ องศานะครับ เกจก็จะเป็น หนึ่งร้อย องศาเหมือนกันนะครับ ตัวบนนะครับ ตัวนี้นะครับ เท่ากันกับรถเลยนะครับ อุณหภูมิต่อมาบรรทัดที่สองจะเป็นอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็เป็นแรงดันแบตเตอรี่นะครับ อันนี้จะเป็นความเร็วนะครับ มีนาฬิกานะครับ ให้ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เวลา สิบ เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีหรือห้าโมงเย็นยี่สิบนาทีนั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูต่อไปนะครับ ตัวเกจนะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ โดยการกดปุ่มตรงกลางตรงนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้เลยนะครับ อ่า กดอย่างนี้นะครับ มีหน้าจอให้เลือกหลายรูปแบบนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ เนี่ยตามนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับ เกจ smooth หน้าจอคมชัดนะครับ หน้าจอคมชัดมากนะครับสำหรับเกจตัวนี้ รับประกันการใช้งานให้ สอง ปีเต็มนะครับ ตัวนี้นะครับ เมนูการใช้งานของเขานะครับ เป็นภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับ สามารถตั้งเตือนความเร็ว ตั้งเตือนวัดรอบ อ่า ปรับตั้งเตือนเชื้อเพลิงนะครับ อ่า เทอร์โบนะครับ เวลานะครับ การตั้งค่าต่างๆได้นะครับ เนี่ยเป็นเมนูภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เกจจะตั้งเตือนนะครับ ผมจะลองตั้งเตือนวัดรอบดูนะครับ มาดูว่า อ่า เกจจะเตือนยังไงนะครับ เดี๋ยวจะลองตั้งสัก สามพัน รอบนะครับ อ่า สองพันเก้าร้อย ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ตัวเกจนะครับ ก็จะ เปลี่ยนแถบสถานะนะครับ แถบสถานะสีฟ้าด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีแดงพร้อมเสียงนะครับ เมื่อวัดรอบถึง สองพันแปดร้อย รอบที่เราตั้งไว้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ เกจจะเตือนแบบนี้เลยนะครับ เมื่อเราปล่อยคันเร่งนะครับ ก็จะกลับแสดงเป็นสถานะสีฟ้าแบบเดิมนะครับ เมื่อเราเหยียบขึ้นไปใหม่นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะบอกค่าเตือนแบบนี้เลยนะครับ เสียงดังชัดเจน มีสีไฟสถานะจากฟ้าเปลี่ยนเป็นแดงให้เราทราบด้วยนะครับ โอ บี ดี ตรงนี้นะครับ รับประกันให้ สอง ปีเต็มนะครับ ติดตั้งใน Ford Fiesta สวยๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้าเลือกตั้งวางไว้ตรงเสา A แบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้ นี่นะครับ Ford Fiesta นะครับ ติดตั้ง ที เอส ZERO นะครับ นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อไปติดตั้งใช้งานกับรถของท่านนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD Shop นะครับ ติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการติดตั้งใดๆทั้งสิ้นนะครับ สินค้ารับประกัน สอง ปีเต็มนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟ ไม่มีการตัดต่อท่อลมนะครับ ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น เสียบปลั๊กเข้าที่พอร์ต โอ บี ดี ของรถท่านก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับ ทักมาได้นะครับ สินค้ามีพร้อมจัดส่ง ผมป๊อป OBD Shop ขอจบรีวิว โอ บี ดี รุ่น TS ZERO ตัวนี้นะครับสำหรับรถ Ford Fiesta ปี สองพันสิบสาม โฉมแรกนะครับ คันนี้นะครับ ไม่เพียงเท่านี้ ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ขับรถนะครับ มาใช้บริการร้าน OBD Shop ของเราในวันนี้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ